สนับสนุนข่าวโดย โรงเรียนจิรศาสตร์วิทยา โชกุนอินเตอร์ฟู้ด ลอซุนเฮงอพาร์ตเมนต์ ศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์ค เอ็กโคเรสซิเดนซ์ มิตซูอยุธยาไทยธาดา วิทยาลัยเทคโนโลยีอยุธยา บริษัทจอเจริญชัยมอเตอร์กรุ๊ปจำกัด เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ บริษัทไอทีเวนเจอร์จำกัด ตัวแทนทรูอยุธยา ออมเพชรต้องที่ เค ไดมอนด์ วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการอยุธยา
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านสู่ข่าวประจำวันนะครับ ซึ่งในวันนี้มีข่าวอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พ่อเมืองกรุงเก่าฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า สร้างความมั่นใจ วัคซีนปลอดภัยให้พี่น้องชาวอยุธยาทั้ง สิบหก อำเภอ วันที่ แปด มิถุนายน เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ที่โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา นายภานุแย้มศรี ผู้ว่าราชการจังหวัด พร้อมด้วยนางนวลจันทร์แย้มศรี นายกเหล่ากาชาดจังหวัด เข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ซึ่งได้ลงทะเบียนไว้ในระบบหมอพร้อม โดยได้คิวฉีดวัคซีนวันที่ แปด มิถุนายนซึ่งเป็นวันที่สองของการปูพรมฉีดวัคซีนของรัฐบาลเป็นวาระแห่งชาติ ร่วมกับประชาชนกลุ่มผู้มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และกลุ่มเจ็ดโรคเรื้อรังทั้ง สิบหก อำเภอ โดยมีนายบดินทร์เกษมสาร นายอำเภอพระนครศรีอยุธยาและทีมแพทย์พยาบาลให้การต้อนรับ ซึ่งนายภานุย้ำศรีได้กล่าวว่า ต้องขอชื่นชมพยาบาลผู้ฉีดวัคซีนมือเบามากแทบจะไม่รู้สึกอะไรเลย เมื่อเสร็จแล้วทางทีมแพทย์ได้ให้นั่งพักรอสักครึ่งชั่วโมง ซึ่งไม่รู้สึกว่ามีอาการใดๆเมื่อคืนตื่นเต้นเล็กน้อย นอนไม่ค่อยหลับ ซึ่งพยายามจะควบคุมความดันของตัวเองให้ได้ คิดว่าวัคซีนเหล่านี้ได้ผ่านการทดสอบจากห้องวิจัยคณะแพทย์ ดับเบิลยู เอช โอ ให้การรับรอง ซึ่งตนมั่นใจว่ามีความปลอดภัยเพียงพอ ทุกท่านจะเข้าสู่ระบบกระบวนการรับฉีดวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเอง และเป็นภูมิคุ้มกันหมู่ ที่จะทำให้เรากลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติโดยเร็ว สำหรับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาบริหารจัดการกระจายฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า รอบแรก ช่วงวันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบเอ็ด มิถุนายน ซึ่งรับวัคซีน สอง ตัวคือ แอสตราเซเนกา จำนวน หกพันห้าร้อย โดส ฉีด หกพันห้าร้อย คน และซิโนแวคจำนวน สามพันเก้าร้อยยี่สิบ โดส แบ่งฉีด หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ คน สำหรับฉีดให้กลุ่มที่ลงทะเบียนหมอพร้อม และลงทะเบียนกับเจ้าที่ระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง สิบสาม มิถุนายน จำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม คนทั้งนี้จะกระจายการฉีดวัคซีนในโรงพยาบาลอำเภอทั้ง สิบหก อำเภอ และโรงพยาบาลเอกชน สอง แห่ง โดยโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยามีผู้ลงทะเบียนมากที่สุดจำนวน สามพันสี่ร้อยเก้า คน โรงพยาบาลบางปะอินจำนวน สองพันสามร้อยเก้าสิบสอง คน และโรงพยาบาลเสนาจำนวน สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คน เป็นต้น และจะฉีดต่อเนื่องไปทุกวันจนครบสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนจองไว้แล้ว โดยวัคซีนจะส่งมาทุกสัปดาห์ ขอพี่น้องอย่าได้กังวล แต่อาจจะเคลื่อนเวลาเล็กน้อย ส่วนผู้ที่ต้องการฉีดยังสามารถลงทะเบียนกับอยุธยาพร้อม เพื่อจองการฉีดวัคซีนต่อไป ทั้งนี้หากมีข้อสอบถาม ยืนยันคิวการฉีด ให้ติดต่อโรงพยาบาลใกล้บ้านท่าน ส่วนทางจังหวัดจะบริหารจัดให้ผู้ที่ลงทะเบียนได้ฉีดครบทุกคนอย่างเต็มความสามารถ โดยได้เน้นย้ำให้อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่มาฉีดวัคซีน ไม่ให้เกิดความแออัดและเป็นไปตามมาตรการของการควบคุมโรคอย่างเคร่งครัดด้วย
แรกก็ต้องชื่นชมคุณพยาบาลนะครับที่ที่ฉีดวัคซีนแล้วมือเบามากนะครับ แทบไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับ แล้วก็พอฉีดเสร็จก็ทางทีมแพทย์ก็บอกให้ผมนั่งพักรอครึ่งชั่วโมงนะครับตอนนี้ก็นั่งไปประมาณสักเกือบสิบนาทีแล้วนะครับ ก็ยังไม่รู้สึกว่ามีอาการอะไรนะครับก็คิดว่า เมื่อคืนก็ตื่นเต้นเล็กน้อยนะฮะนอนไม่ค่อยหลับเพราะว่าปกติก็จะเป็นคนที่ ที่ชอบชอบตื่นเต้นอะไรที่ต้องทำเป็นครั้งแรกนะทำเป็นครั้งแรกนั้นก็ ยังเหมือนพยายามจะควบคุมตัวเองไม่ได้ความดันเมื่อกี้ก็อยู่ในระดับที่มินเมแต่ว่าก็ผ่านไปได้นะครับคิดว่า วัคซีนเหล่านี้นะครับได้ผ่านการทดสอบจากห้องวิจัยจากคณะแพทย์มา ดับเบิลยู เอช โอ ให้การรับรองนะครับผมมั่นใจว่า มีความปลอดภัยเพียงพอนะครับที่จะทุกท่านจะเข้าสู่กระบวนการรับฉีดวัคซีนนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้สร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเอง แล้วก็เป็นภูมิคุ้มกันหมู่ ที่จะทำให้เรากลับมาใช้ชีวิตโดยปกติได้โดยเร็วครับ
ค่ะ ก็เข้ามาที่โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยานะคะ ก็มีการจัดระบบเรื่องของการฉีดวัคซีนได้ อย่างวันนี้เป็นวันที่สองแล้วนะคะ ก็คิดว่าประสบการณ์วันแรกแล้วก็วันนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีมากนะคะ จัดระบบในการฉีดวัคซีนแล้วก็ พอเข้าไปสู่จุดที่ฉีดวัคซีน ก็เช่นเดียวกันกับท่านผู้ว่านะคะ ขอบคุณคุณพยาบาลฉีดแทบจะไม่รู้สึกเลยนะคะ ว่าได้รับวัคซีนเข้าไปแล้ว และตอนนี้ก็นั่งรอสังเกตอาการนะคะ ก็ยังปกตินะคะ คิดว่าการได้รับวัคซีนครั้งนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการ เป็นส่วนหนึ่งในการป้องกัน ไวรัสโคโรนา ของเรานะคะ จะได้ใช้ชีวิตได้เป็นปกติเช่นเดิมนะคะ ก็ยังเป็นกำลังใจสำหรับทุกคนที่ยังรอไวรัส ยังรอวัคซีนอยู่นะคะ คิดว่า ทางรัฐบาลคงจะจัดสรรมาให้เรื่อยๆนะคะ ก็เป็นกำลังใจสำหรับทุกคนนะคะ ส่วนที่ยังไม่มั่นใจว่าจะฉีดวัคซีนแล้วเป็นอย่างไร ก็ วันนี้ผู้สูงอายุหลายๆคนนะคะ ที่มีอายุแล้วก็ ในส่วนของผู้ที่มีโรคประจำตัว ก็มารับวัคซีนแล้วก็มีผล หลังฉีดเป็นปกติค่ะ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานำทีมพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจัดกิจกรรมเรามีเราไม่ว่าคุณจะอยู่ไหนเราจะตามไปช่วยในพื้นที่อำเภอเสนาจำนวน ยี่สิบ ราย เมื่อเวลา เก้านาฬิกาวันที่ แปด มิถุนายนที่หอประชุมอำเภอเสนานางสาวนุชนาถประทีปธีรานันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมด้วยนางสาวนฤมลพงสุภาพพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพระนครศรีอยุธยานายวัชรินทร์รื่นถวิลนายอำเภอเสนา นายจักรพันธ์ดำคุ้มปลัดอาวุโสอำเภอเสนา นายณัฐพัฒน์สาปัวปลัดอำเภอศูนย์ดำรงธรรมอำเภอเสนา ทีมพม.จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เหล่ากาชาดจังหวัด และผู้นำท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้านอำเภอเสนา ร่วมกิจกรรม เรามีเราไม่ว่าคุณจะอยู่ไหน เราจะตามไปช่วย โดยร่วมกันมอบเครื่องอุปโภคบริโภค แก่ครอบครัวกลุ่มเปราะบางจำนวน สิบห้า รายจากนั้นได้ร่วมกันลงพื้นที่เยี่ยมกลุ่มเปราะบาง คนพิการ ผู้สูงอายุ และผู้ยากไร้ ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ตามตำบลต่างๆของอำเภอเสนาอีก ห้า ราย เพื่อติดตามดูแลสภาพปัญหาความเดือดร้อนในการดำรงชีวิต อันจะเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับกลุ่มเปราะบาง และบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนในเบื้องต้น โดยเครื่องอุปโภคบริโภคได้รับการสนับสนุนจากวัดพนัญเชิงวรวิหาร คณะสงฆ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยา กาชาดจังหวัดพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตรวจเยี่ยมการตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า เชิงรุก ในที่พักแคมป์คนงานก่อสร้างสถานประกอบกิจการ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาวันที่ เจ็ด มิถุนายน ที่พักแคมป์คนงานก่อสร้างห้างเซ็นทรัลอยุธยา นายภานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มอบหมายให้นายสมศักดิ์เจริญไพฑูรย์ รองผู้ว่าพร้อมด้วยนายนครินทร์อาจหาร รองนายแพทย์สาธารณสุข นายบรินทร์เกษมสาร นายอำเภอพระนครศรีอยุธยา นางณัชรีศิระกิติประพงศ์จัดหางานจังหวัด และหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงแรงงาน สาธารณสุขอำเภอ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมเดินทางไปตรวจเยี่ยมการตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า เชิงรุก ในที่พักแคมป์คนงานก่อสร้าง สถานประกอบกิจการ ให้เป็นไปตามนโยบายของสบค โดยการตรวจคัดกรองเชิงรุกในครั้งนี้ มีเป้าหมายจำนวน ห้าร้อยห้าสิบ ราย โดยความร่วมมือจากทีมแพทย์และพยาบาล จากรพสต.มาออกหน่วยบริการในครั้งนี้ นายสมศักดิ์เจริญไพฑูรย์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้กล่าวว่า สถานที่พักคนงานก่อสร้างดังกล่าว มีผู้พักอาศัยภายในแคมป์จำนวน ห้าร้อยห้าสิบ ราย มีการออกมาซื้ออาหารจากร้านหาบเร่แผงลอยในช่วงเช้าและช่วงเย็นบริเวณหน้าแคมป์ ซึ่งอาจจะมีความเสี่ยง จึงได้ออกคำสั่งให้ทางสำนักงานจัดหางานจังหวัดประสานงานกับผู้ประกอบกิจการที่มีที่พักแคมป์คนงานก่อสร้าง เพื่อที่จะได้นำเจ้าหน้าที่เข้ามาทำการตรวจคัดกรองเชิงรุก รู้ไว รักษาไว ให้กับผู้ที่อาศัยอยู่ภายในแคมป์คนงานก่อสร้าง โดยได้เน้นย้ำให้ที่ปรึกษาโครงการและผู้รับจ้างก่อสร้างดำเนินการตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในที่พักแรงงานก่อสร้างและพื้นที่ปฏิบัติงานอย่างเคร่งครัด นายอำเภออุทัยเตรียมตรวจสอบที่มาน้ำเสียในคลองธรรมชาติช่วงสายวันที่ แปด มิถุนายน นายสมรักยกน้อยวงศ์นายอำเภออุทัยพร้อมด้วยนายสมศักดิ์สันทินาคประธานเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมหมู่บ้านจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายไพฑูรย์นูนสิริประธานอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมภาคประชาชน นายวุฒิตรีนาวงศ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เก้าตำบลบ้านหีบนายบุญเชิดตรีนาวงศ์อดีตกำนันตำบลบ้านหีบนายสุรเชษฐ์ขมวิไลรองประธานทสม.อำเภออุทัยนายอมรินทร์เรืองสง่าพร้อมด้วยเครือข่ายทสม.ในพื้นที่อำเภออุทัยเดินทางไปตรวจสอบคลองบ้านตลาดซึ่งเป็นคลองธรรมชาติที่เชื่อมต่อจากอำเภออุทัยไปจนถึงบัวชมอำเภอวังน้อยเนื่องจากรับแจ้งจากทสม.ในพื้นที่ว่ามีปลานิลและปลาเบญจพรรณที่อยู่ในคลองลอยตายเป็นจำนวนมากเป็นระยะทางยาวกว่าหนึ่งกิโลเมตรช่วงหมู่ที่สี่และหมู่ที่เก้าตำบลบ้านหีบ โดยชาวบ้านสันนิษฐานว่ามาจากโรงงานแห่งหนึ่งที่อยู่ละแวกใกล้เคียงได้ปล่อยน้ำเสียลงมาในคลองซึ่งพบว่าปลาตายมาแล้วกว่า สองถึงสาม วัน หลังจากทำการตรวจสอบพื้นที่โดยเก็บตัวอย่างของน้ำเพื่อส่งให้สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทำการตรวจสอบ นายอำเภออุทัยได้หารือกับทสม.และตัวแทนชุมชนโดยให้ชุมชนเฝ้าสังเกตความเปลี่ยนแปลงของน้ำและดูว่ามีปลาตายเพิ่มขึ้นหรือไม่ เบื้องต้นจะได้รายงานให้ทางจังหวัดและศูนย์ดำรงธรรมทราบเพื่อที่จะได้เร่งขอผลการตรวจสภาพน้ำอีกทั้งยังจะเตรียมขอเข้าตรวจสอบระบบบำบัดน้ำเสียในโรงงานที่อยู่ใกล้เคียงด้วย
ครับที่ที่ดูเบื้องต้นนะฮะก็มีปลาตายลอยเป็นแพให้เห็น แล้วก็ก็น่าจะน่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ทีนี้ประเด็นก็คือ สภาพน้ำเนี่ยเราก็ต้องไปตรวจซะก่อนว่ามันปนเปื้อนด้วยอะไรนะครับก็คงก็คงไม่ได้โทษว่าเป็นตรงโน้นตรงนี้ซะทีเดียวแต่ว่าเราขอพิสูจน์อ่าอ่าสิ่งแปลกปลอมในน้ำก่อน ในทางการแก้ไขนะครับ หลังจากได้สารปนเปื้อนหรือค่าอะไรต่างๆมาเนี่ย อ่าเราก็จะ ตรวจสอบร่วมกับอุตสาหกรรม ร่วมกับพสจหรือสิ่งแวดล้อมเนี่ย ร่วมกับเจ้าของบริษัทที่อาจจะเกี่ยวข้องถ้าจะมีเนี่ย ก็คงมาแก้ปัญหาด้วยกันนะฮะก็คง ก็คงยังไงก็ต้องแก้ไขให้พี่น้องประชาชนครับถ้าเดือดร้อนจริงครับ
อืมครับท่านครับแล้วก็กรณีที่ที่ถ้าเราเราสงสัยตอนนี้เราสงสัยตรงกลุ่มไหนบ้างหรือว่ากลุ่มสาเหตุที่ท่านคาดคะเนหรือว่าสันนิษฐานไว้
คือเท่าเท่าเท่าที่ฟังนะใช้คำว่าฟังจากการเล่าแล้วกันไม่เล่าจากคนทั่วไปเนี่ย ก็คาดว่าน่าจะเป็นโรงงานรับกำจัดกากอุตสาหกรรมอยู่ในบริเวณใกล้เคียงแต่ยังไงก็ยังไม่ชัดเจนนะฮะเพียงแต่เราก็ต้อง พิสูจน์หรือว่าดูดูในข้อเท็จจริงอีกครั้งหนึ่งคิดว่าอาทิตย์หน้าน่าน่าจะชัดเจนขึ้นมา
สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบางบาลบูรณาการร่วมกับฝ่ายปกครองอำเภอบางบาลบรรยายให้ความรู้หัวข้อสถานการณ์ยาเสพติดในโครงการหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดินอำเภอบางบาล เวลา เก้านาฬิกาวันที่ แปด มิถุนายนที่ศาลากลางหมู่บ้านหมู่ที่ หก ตำบลบ้านกลุ่มอำเภอบางบาลนายแทนภพปราบนรงค์ปลัดฝ่ายความมั่นคงอำเภอบางบาลได้รับมอบหมายจากนายสมยศเกศสุวรรณนายอำเภอบางบาลให้เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ในหัวข้อสถานการณ์ยาเสพติดในโครงการหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดินอำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งจัดขึ้นโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบางบาลที่บูรณาการร่วมกับฝ่ายปกครองอำเภอบางบาลและกำนันตำบลบ้านกลุ่มอำเภอบางบาล ซึ่งมีประชาชนร่วมกิจกรรมจำนวน ยี่สิบ คน เพื่อให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้ตระหนักถึงระดับความรุนแรงของสถานการณ์ยาเสพติดในปัจจุบันทั้งระดับจังหวัดอำเภอและตำบลรวมถึงเป็นการประชาสัมพันธ์ให้ทราบถึงโทษและพิษภัยจากยาเสพติดเพื่อเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ได้อย่างยั่งยืนตามเจตนารมณ์ของโครงการกองทุนแม่ของแผ่นดิน เทศบาลเมืองอโยธยาดำเนินการจัดฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อภายในศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหลังพบไทม์ไลน์ผู้ติดเชื้อเข้ามาประชุมเพื่อปฏิบัติตามมาตรการการเข้มงวดในการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ เจ็ด มิถุนายนที่ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายภานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้มอบหมายให้ผู้แทนสำนักงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยมีนายธีระกรีโรจนีผู้อำนวยการกลุ่มงานอำนวยการประสานทางเทศบาลเมืองอโยธยามาดำเนินการพ่นยาฆ่าเชื้อทำความสะอาดพร้อมอุปกรณ์ฉีดพ่นไบโอฆ่าเชื้อไวรัสพื้นที่ทั้งภายในและภายนอกอาคารสี่ชั้นรวมทั้งรอบบริเวณศาลากลางจังหวัด หลังพบว่ามีผู้ติดเชื้อได้มาประชุมที่ห้องประชุมที่สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจึงได้ดำเนินการปฏิบัติตามมาตรการเข้มงวดในการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วยปัจจุบันมีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดสูงขึ้นและมีประชาชนและหน่วยงานราชการต่างๆเข้ามาติดต่อราชการเป็นจำนวนมากดังนั้นเพื่อให้การควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคเป็นไปตามมาตรการของกรมควบคุมโรคจึงขอรับการสนับสนุนจากเทศบาลเมืองอโยธยาให้มาดำเนินการพ่นยาฆ่าเชื้อทำความสะอาดพื้นที่ทั้งภายในและภายนอกอาคารอาคารสี่ชั้นตลอดจนบริเวณโดยรอบศาลากลางเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้ทุกภาคส่วนรวมถึงประชาชนที่มาติดต่อราชการในศาลากลางจังหวัด นายกเทศมนตรีเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยาแถลงนโยบายการทำงานต่อสภาเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยายึดหลักการมีส่วนร่วมของประชาชนร่วมคิดร่วมทำร่วมตัดสินใจสร้างอยุธยาเมืองมรดกโลกแห่งความสุข วันที่ แปด มิถุนายนที่ห้องประชุมสภาเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยาว่าที่ร้อยตรีสมทรง สรรพโกศลกุลนายกเทศมนตรีเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยาแถลงนโยบายการทำงานต่อสภาเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยาโดยมีคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยาร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียง โดยหลังจากคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ประกาศผลการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยา ให้ว่าที่ร้อยตรีสมทรง สรรพโกศลกุลเป็นผู้ได้รับการเลือกตั้งเป็นนายกเทศมนตรีในการเลือกตั้งเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นและนายกเทศมนตรีเข้ารับหน้าที่ให้ประธานสภาเทศบาลเรียกประชุมสภาเทศบาลเพื่อให้นายกเทศมนตรีแถลงนโยบายต่อสภาเทศบาลโดยไม่มีการลงมติ โดยนายกเทศมนตรีได้แถลงนโยบายการบริหารกิจการเทศบาลต่อสภาเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยาว่าตลอดระยะเวลา สี่ ปีนับจากนี้ จะยึดมั่นการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ยึดหลักการมีส่วนร่วมของประชาชนร่วมคิดร่วมทำร่วมตัดสินใจสร้างอยุธยาเมืองมรดกโลกแห่งความสุข จะปฏิบัติตามกรอบยุทธศาสตร์ชาติแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินโยบายของรัฐบาลกระทรวงมหาดไทยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น โดยจะนำแผนพัฒนากลุ่มจังหวัดและแผนพัฒนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นแนวทางในการพัฒนาจะประสานความร่วมมือกับทุกองค์กรทุกภาคส่วนทั้งในและนอกพื้นที่เพื่อประโยชน์สูงสุดในการพัฒนาท้องถิ่น โดยมีประชาชนชาวเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยาเป็นเป้าหมายสำคัญ ในช่วงเกิดสถานการณ์วิกฤตโควิด สิบเก้า ขณะนี้ความปลอดภัยด้านสุขภาพของประชาชนเป็นสิ่งสำคัญที่สุดตนจึงยืนยันว่าจะกระทำทุกวิถีทางให้พี่น้องปลอดจากโรคติดต่อร้ายแรงนี้ ซึ่งถือเป็นนโยบายสำคัญเร่งด่วนขณะเดียวกันก็ไม่ละเลยที่จะบริหารจัดการบ้านเมืองให้เป็นเมืองน่าอยู่ให้พี่น้องประชาชนอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขทั้งนี้ตามกรอบหน้าที่และอำนาจที่กฎหมายกำหนดนโยบายที่ตนได้นำเรียนต่อสภาอันทรงเกียรติในวันนี้
ทั้งหมดนี้คือข่าวที่น่าสนใจประจำวันนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมแล้วกลับมาพบกับข่าวประจำวันได้ใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ผมอรรถพลและทีมข่าวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สนับสนุนข่าวโดย โรงเรียนจิรศาสตร์วิทยา โชกุนอินเตอร์ฟู้ด ลอซุนเฮงอพาร์ตเมนต์ ศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์ค เอ็กโคเรสซิเดนซ์ มิตซูอยุธยาไทยธาดา วิทยาลัยเทคโนโลยีอยุธยา บริษัทจอเจริญชัยมอเตอร์กรุ๊ปจำกัด เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ บริษัทไอทีเวนเจอร์จำกัด ตัวแทนทรูอยุธยา ออมเพชรต้องที่ เคไดมอนด์ วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการอยุธยา